วันนี้นะครับผมเพิ่งจะทราบนะว่าตอนนี้ผมมีตั๋ว 5 ดาวกับตั๋ว 6 ดาวเนี่ยดองไว้ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะ ได้อะไรเอ่ย5 ดาวนะครับมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับอันนี้3ใบนะ10 11นะครับ11ใบนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาเปิดพวกตั๋วนี้ให้หมดเลยนะพวกตั๋วรุ้งตั๋วทองนะครับเปิดให้หมดเลย ในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มเงินอยู่เพลินๆเนี่ยนะครับอยู่ๆเนี่ยผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย ผมลืมอะไรปะวะ ผมลืมอะไรหรือเปล่า มันตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจอะครับผมนึกไม่ออก ลืมอะไรวะลืมอะไรวะ จนกระทั่งผมไปเปิดดูในคลังของที่ผมฟาร์มไว้นะ ในคลังของตั๋วกาชานะครับผมลืมที่จะเปิดตัวตั๋ว 6 ดาว 5 ดาวที่ผมดองไว้นี่หว่านะครับก็นะครับถึงเวลาแล้วครับผมจะเปิดตัว5ดาว6ดาวนะครับก่อนอื่นก็คือสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเพิ่งจะทราบนะว่าตอนนี้ผมมีตั๋ว 5 ดาวกับตั๋ว 6 ดาวเนี่ยดองไว้ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมจะเปิดตั๋วเหล่านี้เนี่ยเพื่อจะหาตัวละครครบรอบที่ผมเพิ่งจะพลาดไปเมื่อครั้งที่แล้วนะนั่นคือทางด้านของไอเซนนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวละครอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอิจิโกะ Artwork Version นะครับที่ผมยังไม่มีนะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกตัวละคร arena ต่างๆนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดผมได้ตัวละคร arena มาก็คงจะมีกำลังใจในการเล่น arena มากขึ้นนะครับก็หวังว่าในการเปิดกาชาในครั้งนี้นะครับผมจะได้พวกตัวละครที่ผมอยากได้นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะว่าเรามีตั๋วทั้งหมดกี่ใบนะครับโดยเราจะเริ่มจากตั๋วการันตี6ดาวนะครับ6ดาวหมายความว่า6ดาวเนี่ยคือเราจะได้ตัว6ดาวมาเลยนะไม่ต้องไปทำการอัพเวลก่อนนะครับก็จะมีทั้งหมด3ใบนะครับส่วนตั๋ว5ดาวนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่าจะได้ตัวละครเก่าหรือตัวละครใหม่ยังไงนะครับมีทั้งหมด5ดาวนะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับอันนี้3ใบนะ10 11นะครับ11ใบนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาเปิดพวกตั๋วนี้ให้หมดเลยนะพวกตั๋วรุ้งตั๋วทองนะครับเปิดให้หมดเลยนะครับถ้างั้น ถ้าพร้อมแล้วนะผมเราไปเริ่มที่ตั๋วรุ้งแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นตั๋ว Brave Souls แล้วกันนะครับสำหรับตั๋วนี้นะโอเคครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราไปเริ่มกันเลยครับ ทีละ10แล้วกันนะทีละ10นะครับ ดูซิว่าจะเป็นการ <laughs> เปิดได้ยังไงนะเปิดได้ดีหรือไม่ดีนะครับ โอเคผีเสื้อ2ตัวน่าจะเกลือนะครับโอเคครับเราไปอย่างรวดเร็วเลยนะต่อกันเลยครับ ฟู มา เกลือไหม เกลือนะ <laughs> เรียกว่าเกลือได้ไหมคือมันไม่ได้ลงทุนนะครับคือเป็นตั๋วที่ผมดองไว้นะ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการ เปิดเอาดวงร้ายๆเอาไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ยังคงไม่ได้ตัวละคร5ดาวนะครับไม่เป็นไรนะครับไปต่อกันเลยนะ ได้ไหมยังนะ ยังไม่ได้นะครับ โอเค4ใบสุดท้ายนะครับสำหรับตัวละครตัวลุงนะครับก็ยังไม่ได้ตัว5ดาวนะครับสำหรับการเปิด อันนี้มีลุ้นนะครับโอเค4ใบสุดท้ายเนี่ยได้ตัวละคร5ดาวนะครับมันลุ้นก็เป็นตัวอะไรนะBetween Life and Death ใครเอ่ยอู้ เดี๋ยวนะ
Wait a minute.
ไม่ใช่สิอันนี้เป็นเบียคุยะสีส้มใช่ไหมผมนึกว่ามันเป็นเบียคุยะตัวอารีนานะไม่ใช่ใช่ไหม เป็นเบียคุยะตัวเก่าใช่ไหมครับอันนี้ เป็นเบียคุยะตัวเก่านะครับก็ โอเคไม่เป็นไรนะครับยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะโอเคถือว่าเป็นตัวละครเบียคุยะที่ผมไม่ได้อยากได้นะคือผมอยากได้ตัวอารีนานะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะได้ตัวนี้มาก็เอาไปปั้นทำเพจได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่มีนะ โอเคครับตัวรุ้งเนี่ยไปแล้วนะเรามาต่อที่ตั๋วทองแล้วกันนะตั๋วทองนะครับทีเดียวเลย6ใบนะครับ ไป น่าจะทอง <laughs> สมชื่อตั๋วทองจริงๆนะเปิดทองก็คือได้ทองนะครับ โอเคงั้นเรามาต่อกันที่ตั๋วการันตี5ดาวนะครับ โอเคอันนี้เราทีเดียว2ใบเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไป นะครับหวังว่าจะได้ตัวละครที่ผมอยากได้นะ ได้อะไรเอ่ย100 ปีเหรอ โอ้เป็นมายุริตัวเก่ามากๆนะครับตัวนี้นะตัวที่2อิจิโกะเหรอ Fight to Protect Something อ๋อเป็นชูเฮนะครับร่างแท็กทีม โอเค <laughs> ชูเฮซ้ำนะครับแต่ว่ามายุริไม่ซ้ำนะแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เก่านะครับสำหรับตรงนี้นะโอเค นะครับเราไปต่อกันเลยแล้วกันนะ ต่อที่ตั๋วละคร3ใบตรงนี้นะครับต่อกันเลยนะครับ จะมาไหมตัวละครครบรอบหรือว่าตัวละคร artwork นะครับหรือว่าจะเป็นตัวละคร arena ก็ได้นะครับมาเถอะนะ เป็นชินจินะ โอเค เอาเป็นอูริวนะครับซึ่งผมเคยอยากได้มากๆนะแต่ว่าผมมีแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเอาไปเบิกเนตได้นะครับตัวต่อมา ควินซี่นะครับก็น่าจะเป็นอูริวนะครับ <laughs> อูริว2ตัวเลยนะครับตรงนี้โอเคไม่เป็นไรครับเราไปต่อกันนะฮะ ต่อกันเลยนะครับกับตรงนี้1ใบนะครับ มันน่าจะรวมกันได้เลยนะจะได้เปิดทีเดียวนะครับไม่เป็นไรทีละใบก็ลุ้นดีนะครับมา ตรงนี้นะครับได้ตัวอะไรมาลุ้นกันนะครับ อ๋อไม่ใช่สิอันนี้เป็นอ๋อโอเคฮิโยริ
The door's open. I can see.
Good to see you again, Shinji.
ตัวเก่านะครับผมมีแล้วด้วยนะตัวนี้นะครับโอเค <laughs> ลางไม่ค่อยดีเลยนะครับยังไม่ได้ตัวละครที่อยากได้เลยนะโอเคไม่เป็นไรเรามาต่อกันเลยครับ ต่อกันเลยนะ ไม่แน่ใจแฮะตัวนี้ โอ้เป็นคีระนะครับมีแล้วนะครับ แล้วก็เก่ามากๆด้วยนะตัวนี้นะ โอเคนะครับ เริ่มเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับตั๋วที่ผมจะได้เปิดที่จะเปิดในครั้งนี้นะ ยังไม่มานะครับตัวละครที่อยากได้ยังไม่มานะ มาเถอะนะ เป็นอิจิโกะใช่ไหม อิจิโกะควินซี่นะครับตรงนี้โอเคมีแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยยังไม่ได้ตัวละครที่อยากได้เลยนะครับโอเคยังมีเหลืออยู่นะครับมาต่อกันเลยนะ มาไหม มาหรือยัง อ๋อเป็นหน้าของริลุกะนะครับ <laughs> ตัวละครนี้ดีอย่างเดียวคือมันน่ารักนะครับ โอเคเป็นตัวละครผมยังไม่มีด้วยนะครับก็สามารถไปปั้นทำเพจได้นะครับ โอเคเหลืออีกทั้งหมดนะครับตั๋ว5ดาวนะครับ1ใบ2ใบนะครับแล้วก็ตั๋ว6ดาวอีก3ใบนะครับเป็นทั้งหมด5ใบนะ โอเคมาต่อกันเลยนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับตัวละครที่ผมอยากได้นะ จะมาไหมสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ น่าจะซ้ำหรือเปล่าผมคุ้นๆกับไอ้นี่มากเลยนะเป็นจูชิโร่นะครับจูชิโร่น่าจะจูชิโร่สี อ๋อจูชิโร่สีส้มนะครับผมยังไม่มีนะ โอเคน่าสนใจนะครับไม่มีจูชิโร่ตัวนี้ก็เอาไปปั้นทำเพชรได้นะครับ โอเคไว้สุดท้ายแล้วครับสำหรับตัวละคร5ดาวนะ ใบสุดท้ายแล้ว มาเถอะนะ ตัวละครครบรอบมาเถอะนะครับ The emptiness of the everything in this world โอเคอุนคิวรานะครับผมไม่มี <laughs> เป็นตัวละครครบรอบที่ผมยังไม่มีนะ ก็โอเคได้มาก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการเอาไปสะสมนะครับโอเคเราไปต่อกันที่ตั๋ว6ดาวนะครับ3ใบแบบทีเดียวเลยนะครับ3ใบแบบทีเดียวหวังว่าคงจะได้ตัวละครผมอยากได้บ้างนะครับพวกตัวละครครบรอบหรือว่าตัวละคร arena เนี่ยมาบ้างเถอะนะIllusion ก็เป็นไอเซนนะครับ ใครอ่ะอ๋อสุชิมะ สุดท้ายแล้วอ่ะจะได้ไหมตัวละครผมอยากได้ไม่น่าจะได้แล้วนะ โอเค Happy New Year เหรอ New Year น่าจะเป็นเทศกาลโอเคเป็นไคเอ็นโหโคตรเก่า โอเคครับถือว่าเป็นการเปิดแบบที่เรียกได้ว่าไม่ได้ตัวละครที่ผมอยากได้เลยสักตัวหนึ่งนะ สำหรับการเปิดตั๋วที่ดองไว้นะครับก็ถือว่าเป็นการ ชดเชยเคราะห์หรือว่าชดเชยกรรมหลังจากที่เราเปิดแล้วไม่เกลือมาหลายรอบมากนะครับครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ได้เกลือแหละนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวละครที่ผมอยากได้นะครับก็ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการเปิดตัวละคร5ดาว6ดาวที่ผมดองเอาไว้นะครับหวังว่า <laughs> จะเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดองตั๋วไว้นะครับโอเค ส่วนข่าวสารนะครับที่เอาจะมาแจ้งกันอีกทีก็คือตอนนี้เนี่ยมีตู้ใหม่เข้ามานะครับคือตู้ Party Time Summons One Night Dream นะครับก็ใครที่ต้องการที่จะกดหาตัวละครหนุ่มๆนะครับก็สามารถกดหากันได้นะครับตู้นี้นะแต่ว่าผมก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า ควรจะเก็บไว้นะควรจะเก็บเพชรไว้นะครับสำหรับตัวตู้วนที่จะมาในอนาคตนะครับเพราะว่าผมคิดว่าตู้วนนี้จะเป็นพวกตัวละครจากนิยายนะครับครั้งก่อนๆนะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับโอเควันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ เปิดกาชานะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ